สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือนเป็นของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เป็นของท่านที่เกิดราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ลัคนาตุลชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ท่านที่คอมเมนต์มานะคะว่ารอราศีตุลอยู่เนาะมาแล้วนะคะ <laughs> มาแล้วเนาะช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยกันนะคะ แต่จะพยายามไม่หายไปไหน จะมาทุกๆเดือนเลย ก็ช้าไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอด ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆมาในหน้าที่นี้ด้วยเนาะ เข้าเรื่องเลยนะคะ มาช้าแล้วเราก็ไม่ควรจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ มาดูซิว่าในเดือนตุลาคมนี้เดือนเกิดของคุณตุลจะมีข้อมูลอะไรหรือพอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกคุณตุลบ้าง ภาพรวมคุณตุลจ๋า The Sun เราจะต้องพูดไพ่ที่มันสวยงามก่อนเลยเนาะ The Sun เข้ามานะคะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของปัญหาหรือว่าอุปสรรคด้วยนะ ดวงอาทิตย์ค่ะ แสงสว่างเข้ามาแล้วเนี่ยจะแปลได้ว่าอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ สิ่งต่างๆที่คุณรอคอยหรือว่าข่าวก็ได้นะ มีโอกาสเหลือเกินนะคะ ที่คุณจะได้รับมันมาในเดือนนี้ มันมีความความชัดเจน แสงสว่างอะนะคะ ความชัดเจนในตัวเองก็ได้ หรือว่าเป็นความชัดเจนใน ในสถานการณ์ที่เรายืนอยู่เป็นไปได้เหมือนกัน มันมีความเคลียร์เหลือเกิน มันมีความโล่งเข้ามา ไม่ได้แปลว่าไม่ได้มีปัญหานะคะแค่ว่ามันมีความโล่ง คุณชัดเจนอ่ะ คุณอาจจะเห็นปัญหาที่เราอยู่ แล้วคุณก็จัดการมันได้ด้วยดี ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเนาะ สวยเหลือเกิน ยิ้มเลยค่ะ คุณกัน คุณกันขอโทษ คุณตุลจ๋า <laughs> ยิ้มเลย จะกว้างเท่ากับพี่คนนี้เลยก็ได้ ก็ได้เลยนะคะ หกไม้เข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้เนี่ย จะแปลได้ว่า เดือนนี้นะคะ คุณตุลจะมีความรู้สึกแสงสว่างไม่พอมีความรู้สึกชื่นชมด้วย ชื่นชมใคร ชื่นชมตัวเองนี่แหละค่ะ ชื่นชมแล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในเดือนนี้ เห็นไหมคะ ที่บอกว่าความสำเร็จมันมาอีกขั้นหนึ่งมันอาจจะยังไม่ใช่ใหญ่โตอะไรมากนัก มันเป็นเพียงแค่อีกขั้นหนึ่งของของชีวิตเราหกไม้นะคะ เป็นไพ่ใบเล็กเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าความสำเร็จนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ใหญ่โตเท่าไหร่นัก แต่มันมีความภาคภูมิใจอะค่ะ มันมีความรู้สึกโอ้ยฉันเก่งเหลือเกิน ฉันสามารถที่จะก้าวมาสู่จุดนี้ได้ แล้วคุณก็ไม่สนใจด้วยนะ ไม่สนใจว่าคนรอบข้างจะคิดอย่างไร เห็นไหมคะ คนรอบข้างจะมีมือเข้ามาเยอะแยะเลย แต่มันไม่ได้ชัดเจนนะคะ ก็แปลว่าคุณก็ไม่ได้สนใจ ขอแค่ว่าคุณมีความสุข แล้วคุณชื่นชมกับทักษะก็ได้ เป็นความรู้ความสามารถของเราที่นำเรา ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้เหมือนกัน ประเด็นคือก่อนหน้านี้บางท่านน่ะอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ใหม่ๆในที่นี้นะคะ คุณก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จ คุณก็ไม่คิดว่าคุณจะทำได้ แต่คุณก็พยายามทำมันมาโดยตลอด ในเดือนนี้ล่ะค่ะ พอคุณประสบความสำเร็จเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จธรรมดาสิ อยู่ๆคุณจะมีความคิดปิ๊งแวบเข้ามาว่า สิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่เราได้รับรู้มาเป็นความรู้ความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณมีความคิดและหนึ่งดาบเข้ามา ความคิดพิจารณาอยากจะต่อยอด อยากจะไปอีก อยากจะขึ้นไปอีกสูงๆขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น คุณมีความคิดและ แล้วทำได้ไหม มันมีโอกาสนะคะ มันมีโอกาสเลยไพ่พระเข้ามาอยู่ข้างๆเนี่ย ความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณมันมีพอที่จะทำให้คุณก้าวขึ้นไป อีก สูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีก ไพ่สำรับนี้นะคะ เขาทำดีเนาะ เขาทำเป็นเหมือนกับบันไดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับเราก็ค่อยๆก้าวไปทีละขั้นทีละขั้น มันเป็นการเก็บสะสมความรู้ ไพ่พระนะคะจะคือความรู้ก็ได้ ความสามารถเป็นสติ เป็นปัญญาของเราก็ได้ จะค่อยๆสะสมแล้วค่อยๆเดินขึ้นไป สิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้ในเดือนนี้นะคะ โอกาสมันมีไหม โอกาสมีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่าย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความสำเร็จเร็วๆนี้ แต่ค่อยๆไปค่ะ คุณพยายามเหลือเกิน คุณมีความมุ่งมั่น แล้วก็อดทนสูงมาก แฮงแมนนะคะ อยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดแบบนี้เนี่ย คุณอดทนได้ค่ะ คุณพยายาม หรือเสียสละอะไรบางอย่าง ใช้ความอดทนก็ได้ อดทนรอเพื่อที่จะก้าวไปสู่แสงสว่างนั้นๆ คิงไม้เข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ ความมุ่งมั่นมันมีไพ่ใบสรุปสวยเหลือเกิน เก้าเหรียญเข้ามานะคะ แล้วในภาพเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะไขว่คว้าอะไรบางอย่าง แปลว่าเป้าหมายค่ะ เป้าหมายของคุณมันอยู่ที่สูง เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเอาตัวของคุณเองขึ้นไปสู่ที่สูง ของดีนะคะ ของที่มันยิ่งใหญ่มันไม่ง่าย และมันไม่ได้อยู่ในที่ต่ำๆ พร้อมไหมล่ะ ถ้าคุณพร้อมเอาตัวเองขึ้นไปสู่ที่สูงแล้วไปคว้าสิ่งนั้นมาให้ได้เลย มันมีโอกาสนะในเดือนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่สำเร็จ พยายามให้มันสำเร็จก่อนหนึ่งขั้น แล้วคุณจะเคลียร์เลย คุณจะเห็นว่ามันทะลุปุโป่งว่าเราจะไปต่อขั้นไหนได้ เป็นกำลังใจให้คุณตุลจ๋าในเดือนนี้สวยเหลือเกิน เข้าเรื่องงาน งานประจำนะคะ หากท่านใดที่รอเรื่องของตำแหน่งอยู่ หน้าที่อยู่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร แล้วเรารออยู่โอกาสได้ไหม มันมีโอกาสนะ มันมีโอกาสเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเราจะได้รับ ความสำเร็จอย่างที่เราได้รออย่างที่บอกเลยนะคะ คิงถ้วยเข้ามา คิงไม้เข้ามาระดับคิงเข้ามาสองใบแบบนี้ จะให้คุณมากๆเลยสำหรับท่านชาย คุณตุลถ้าเป็นท่านชายในเดือนนี้นะคะ รอตำแหน่งอยู่รอข่าวรออะไรอยู่เนี่ย มันมีโอกาสได้มากเลยเนาะ ผู้ใหญ่นะคะจะให้การสนับสนุนดีมาก เขาเห็นค่าของเรา เขาเห็น เขาเห็นพลังเขาเห็นออร่าของเรา เขาก็จะหยิบยื่นสิ่งต่างๆ โอกาสดีๆให้กับเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านหญิงจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จเหมือนกันแหละ แต่ว่าจะให้คุณ ให้พลังงานกับท่านชายมากกว่าท่านหญิงนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนะคะ แต่คุณตุลท่านใดที่ไม่ได้รอเรื่องของตำแหน่งงาน ไม่ได้รอการขยับขยายอะไรต่างๆในในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หากท่าน หากคุณตุลท่านใดที่ได้รับความรับผิดชอบก่อนหน้านี้ เราได้ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างก็ได้ จะเป็นงานเล็กงานใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นความรับผิดชอบที่ที่อยู่ในมือของเรา แล้วดูเหมือนว่าปัญหาเยอะเหลือเกิน นี่ The Star เข้ามานะคะ มันคือความคาดหวังว่างานของเรามันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จะสำเร็จไหมล่ะในเดือนนี้ เดือนนี้นะคะ ก็คาดหวัง ก็คาดหวังได้นะ <laughs> แต่มันจะสำเร็จไหมล่ะ มันจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่างนะ มันจะต้องมีการตีกลับเข้ามาก่อน ตีกลับมาจัดการใหม่หลายๆรอบ แต่ถ้ามันมีการตีกลับมาแล้ว จัดการแล้วปรับปรุงแล้วทำอะไรใหม่ๆแล้ว สำเร็จไหมสำเร็จค่ะ เสร็จไหมเสร็จสิ้นในเดือนนี้ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่าง ในเดือนนี้ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย ต้องมีการปรับปรุงค่ะ อาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความพยายามมากขึ้นอีกนิดนึงเนาะ แต่เอาละมันมีโอกาสสำเร็จ มันมีโอกาสเสร็จสิ้นด้วยดี ด้วยดีเลย อีกเรื่องนึงนิดนึงนะคะ คนที่ทำงานประจำแล้วมีหัวหน้างานที่เป็นผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้ชายลักษณะขาวๆตัวใหญ่ๆอวบๆดี ดีหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือให้ไปหาลักษณะคิงถ้วย เขาใจดีเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ ในกรณีกลับกันมีเป็นหัวหน้าผู้ชายเหมือนกันแต่เป็นแบบคิงไม้ คิงไม้ก็จะมีเหมือนกับคนที่อารมณ์แรงนิดนึงเนาะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะที่ผิวคล้ำหน่อยตัวใหญ่หน่อย แล้วก็มีความดุดันนิดหน่อยนิดหน่อยในเดือนนี้ก็ อืม ถ้าเรามีหัวหน้าสายตรงเป็นลักษณะแบบนี้ก็นิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของการงานให้ดีหน่อย เพราะว่าเขามาเหล่ๆมองๆเราแล้วนะว่าสิ่งที่เขาให้เรารับผิดชอบมันเสร็จแล้วหรือยัง <laughs> ติดไว้นิดนึง แต่เอาเป็นว่าคุณทำเสร็จแหละ คุณทำเสร็จเนาะในเดือนนี้นะคะ พนักงานประจำไปแล้วเนาะ อ้อ พนักงานประจำเนี่ยอาจจะรวมถึงคนที่รับราชการก็ได้นะคะ รัฐวิสาหกิจก็ได้ อย่างที่บอกว่ารอเรื่องของตำแหน่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รับความเมตตา ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สวยค่ะ สวยเลย ต่อมาคนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่นะคะ พอมีหกไม้เข้ามามีเดอะซันเข้ามาแบบนี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะได้รับงานใหม่มีสูง มีสูงเลย ประเด็นคือว่าพอมีแฮงแมนเข้ามาแบบนี้นะคะ มันอาจจะต้องฝ่าฟันหลายด่านหน่อย <laughs> หกไม้เนี่ย คุณอาจจะได้รับข่าวว่า คุณผ่านการสัมภาษณ์ระดับแรกแล้วนะ ให้ไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งหรือว่าไปทดลองงานอะไรบางอย่าง เอาเป็นว่ามันมีหลายขั้นตอนเหลือเกินที่ที่คุณจะฝ่าฟันไปจนกว่าคุณจะได้งานใหม่นั่นแหละ แต่หกไม้เข้ามาโอกาสที่คุณจะสำเร็จลุล่วงไปได้สเต็ปแรกมันมีสูง มันมีสูงเลย แล้วเขาก็จะเรียกคุณเข้าไปอีกรอบหนึ่ง โชว์ให้เขาเห็นเลยนะคะว่าเราเนี่ยมีศักยภาพในบริษัทเขาแค่ไหน ออร่าคุณมีพลังคุณมาแล้วเหลือแต่ตัวตนของคุณเนี่ยมั่นใจเข้าไว้ ชื่นชมตัวเองเข้าไว้ค่ะ ลุยต่อโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ มันมี มันมีเลยเนาะคุณตุลจ๋า ต่อมาคนที่ ธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ขายในเดือนนี้ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวคุณตุลเองกำลังจะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาในเดือนนี้ทำได้ ทำได้เลยเดอะซันนะคะ มันเหมือนว่ามันเป็นการเปิดตัวก็ได้ เปิดตัวธุรกิจบริการอะไรของเราออกสู่สาธารณชนให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราขายอะไรเรามีอะไรบ้างในเดือนนี้ทำดีทำเลยนะคะ แล้วอยากให้เปิดตัวแบบ อืม ให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่วงกว้างหน่อยอาจจะเข้าในโลกออนไลน์ก็ได้เนาะลองทำดูนะคะ แต่ถามว่าการตอบรับที่มันเป็นรูปแบบคนรู้จักมันมีสูง มันมีสูง แต่เรื่องเงินสิ <laughs> เรื่องเงินอาจจะต้องรอนิดนึง มันอาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้นะคะ นะคะ อย่างที่บอกเนาะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำเลย ทำเลย โดยเฉพาะธุรกิจส่วนตัวที่ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะ การศึกษานะคะ คุณอาจจะเป็นติวเตอร์ก็ได้นะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ ที่เราเป็นเจ้าของเองอะสวยอีกหนึ่งอย่างก็เป็นธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร สมุนไพรก็ดีเลยนะ ในภาพใบนี้นะคะ สมุนไพรก็ได้เป็นพืชผักสวนครัวดีมาก ดีมากเลย ทำออกมาเลยได้ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งธุรกิจส่วนตัวที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาหารทะเล นี่ เป็นอาหารทะเลก็ได้ หรือไม่คุณ ที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ทางทะเลอะค่ะ ได้หมด ได้หมด หรือไม่อีกอย่างหนึ่ง อ้อ ถ้าคุณเป็นคุณหมอ เป็นคุณหมอศัลยกรรม ศัลยแพทย์นะคะ คิงถ้วยเนี่ยจะหมายถึงศัลยแพทย์ได้นะ แล้วคุณมีคลินิกเอง สวยเลย เดือนนี้สวยงามมากๆเลย คุณจะมีลูกค้าเยอะแยะมากมาย มีการได้รับการตอบรับที่ดี นี่ คุณจะมีชื่อเสียงเอาง่ายๆ คุณจะมีชื่อเสียงเนาะ เรื่องเงินเอาไว้ก่อน เอาเป็นชื่อเสียงก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวเงินมันก็ตามมา ตามมาดี ธุรกิจส่วนตัวไปแล้วเนาะต่อมาอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเนาะ ถ้าสมมติว่าคุณได้ลองทำอะไรบางอย่างมาแล้ว แล้วประสบความสำเร็จแล้วอยากจะต่อยอดเนี่ยเป็นธุรกิจส่วนตัวนี้ก็ทำได้เลยเนาะทำได้เลยนะคะ อาจจะเอาความรู้ความสามารถของเราเป็นฐาน แล้วก็เพิ่ม เทคนิคนู่นนี่นั่นเอาไปต่อยอดให้มันให้มันดูดีมากขึ้น หรือบางท่านอยากจะลงเรียนอะไรหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราได้ทำอยู่มันต้องการความรู้มากขึ้น เรียนได้ไพ่พระเข้ามาติดตัวแบบนี้เลยนะคะ เรียนได้หาความรู้ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปนั่งเรียนในในห้องเรียนก็ได้นะคะ เรียนรู้เองก็ได้เพื่อจะต่อยอดทำได้ในเดือนนี้ ลองดูเนาะ ต่อมาเรื่องเงิน เรื่องเงินนะคะก็จะมี มีเก้าเหรียญเข้ามาหนึ่งใบเนาะ The Sun อ้าว The Sun เนี่ยคือโชคลาภคือโอกาสดีๆ มีโอกาสเหลือเกิน ขอพูดเรื่องโชคลาภก่อนก็แล้วกันเนาะ ไพ่มันสวย <laughs> โชคลาภนะคะ มันมีโอกาสที่ ที่คุณจะจะได้ อืม จะว่าถูกหวยก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่มันสร้างเม็ดเงินให้เราในอนาคต มี มีเลย มีเลย คือคุณจะเห็นช่องทางเอาง่ายๆ คุณจะเห็นช่องทางการทำมาหากิน คุณจะเห็น เอ่อ เหมือนกับมันเคลียร์มากในสมอง สมองปลอดโปร่งอย่างที่บอกเลยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของตัวเงินเหรอ จะเป็นอย่างไรบ้าง อืม เก้าเหรียญเนี่ยจริงๆไม่ได้เห็นเป็นตัวเงินนะนะคะ อาจจะอยู่ในในรูปแบบของสินค้าก็ได้ หรือว่าจะอยู่ในรูปแบบของบริการก็ได้ เอาเป็นว่าเรื่องเงินของคุณในเดือนนี้พอหมุนดีกว่า ใช้คำว่าพอหมุนไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นหกไม้เข้ามา ก็ยังไม่ได้มีความเครียด ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรต่างๆ เรื่อง เงินเท่าไหร่ เอาเป็นว่า จัดการได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นแฮงแมนแบบนี้อาจจะเป็นรอเรื่องเงินอะไรบางอย่าง หรือว่ารอรอเงินที่ควรจะได้แต่ยังไม่ได้เนี่ย แต่มันมีโอกาสได้ มันมีโอกาสได้ คุณจัดการมันได้ มองว่าเรื่องเงินคุณจัดการมันได้เนาะ ในเดือนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครเป็นหนี้ <laughs> ใครเป็นหนี้เราแล้วเราอยากจะได้คืนมันมีโอกาสไหม ถ้ามันเป็นลูกหนี้ที่รอมานานแสนนานมาแล้วนี่แฮงแมนแบบนี้ เดือนนี้มีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้คืน แต่ก็ ก็ มันอาจจะเป็นหนี้ที่คุณทำใจแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็มีโอกาสที่จะได้คืนเนาะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จัดการได้อยู่ได้อยู่ เรื่องเงินคุณอาจจะไปสูญเสียกับเรื่องของของการเรียนรู้อะไรมากขึ้น พัฒนาตัวเองมากขึ้นเป็นไปได้นะ อย่างที่บอกว่าอยากจะลงเรียนอะไรเรียนได้นะคะ เรื่องเงินผ่านไป ต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ พอมีไพ่พระเข้ามาเนาะอยู่ในตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์หรือว่าคู่ครองเนี่ย ในเดือนนี้จะมองว่าเป็นความรักที่มันมากกว่าคำว่ารักไปแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของความเมตตาก็ได้นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ความผูกพันที่มีมานานมากๆเหลือเกิน แบบนี้นะคะ ก็จะอยู่กันไปแบบ แบบเพื่อนฝูงก็ได้ อยู่กันไปแบบมีความผูกพันอย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรใหญ่โตเท่าไหร่นักเนาะ ในกรณีที่คนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ จะเป็นส่วนที่สนับสนุนตัวคุณให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ สวยงามมาก ถ้าอยากจะหาแนวร่วม <laughs> แนวร่วมแนวเสริม สปอนเซอร์ นี่ คนอยู่ใกล้ตัวเลยค่ะ คนรักของเรานี่แหละ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถจะช่วยเรื่องเงินได้ เขาก็จะช่วยเรื่องของสติปัญญา เป็นให้คำปรึกษาสนับสนุนได้สวยงามเหลือเกิน ในเดือนนี้ดีค่ะ ความรักความสัมพันธ์ ต่อมาเป็นคนโสด คนโสดนะคะ ในเดือนนี้นะ ออร่าคุณมานะ จะว่าไปแต่หกดาบ หกดาบ ขอโทษ หกไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณในเดือนนี้คุณอยากจะมี มี มีคู่มีแฟนละ คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่คุณอยากจะได้แฟนลักษณะแบบนั้น เข้าใจไหมเอ่ย <laughs> เหมือนกับว่าเราอยากจะได้แฟนลักษณะแบบไหน เราก็นำพาตัวเองเข้าไปสู่ในสังคมนั้นๆ มีโอกาสค่ะ มันเหมือนกับเรา เปิดตู้อ่ะ เปิดตลาดใหม่ <laughs> เปิดตลาดใหม่เลย แล้วก็มีสปอตไลท์ส่องมาหาตัวเราแบบนี้ เอาตัวเองค่ะ เอาตัวเองเข้าไป อยากจะเจอหนอนหนังสือ เข้าไปอยู่ที่ห้องสมุด อยากจะเจอคนสุขภาพแข็งแรง ฟิตเนสเลยค่ะ อยากจะเจอต่างชาตินี่ The Sun เข้ามา ก็เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมนั้นๆ มีโอกาสค่ะ แล้วคิงนะ ระดับคิงเข้ามาสองใบเลยนะคะ คิงถ้วย คิงไม้เข้ามาแบบนี้เนี่ย คือคนที่คุณจะเจอน่ะ เขา เขามีทั้งวุฒิภาวะที่ดี ฐานะที่ดี การศึกษาที่ดี ทุกอย่างอ่ะ มันระดับคิงก็ต้องไม่ธรรมดา แต่การที่เราอยากจะได้คู่ที่มันอยู่สูง เราก็จะต้องเดินขึ้นไปสู่ที่สูงก่อนเนาะ แล้วก็ถึงจะได้เท่าเทียมกันกับเขา ตอบเลยว่ามีโอกาสไหม คนโสดมีค่ะ มีโอกาสที่จะเจอใครบางคน แต่เราจะต้องเอาตัวเราเข้าไปนะ เราจะอยู่ที่บ้าน อยู่ในมุมอับมุมชื้น แล้วจะเจอเป็นไปไม่ได้ค่ะ <laughs> เปิดตัวค่ะ เปิดตลาดใหม่เลย มีโอกาส ที่จะมีคนเข้ามา คนโสดผ่านไป ต่อมาในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ อืม ก็ยังไม่ได้เห็นมีอะไรที่จะต้องน่ากังวลเท่าไหร่เลย อาจจะมีบ้างแหละ พอมีแฮงแมนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนก็ได้นะ เรื่องของกระเพาะอาหารแบบนี้เป็นไปได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเวียนหัวมึนหัว ความดัน ความดันก็เป็นไปได้ ก็นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอมีไพ่พระเข้ามา ก็ ก็หายดี ก็หายดี ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลเท่าไหร่ สุขภาพก็ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตเท่าไหร่ อ้อ อาจจะเป็นเรื่องของ สายตา สายตาก็ได้นะคะ จะแพ้แสงก็ได้เนาะ หรือว่าเจ็บตา คันตา อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับสายตาระวังไว้นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นเอง อีกอย่างหนึ่ง คนตุลจ๋าหากท่านใดที่อยากจะทำสวย นี่ คิงถ้วยเข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้เลยนะคะ อยากจะทำสวยในเดือนนี้ทำได้ ทำได้เลยนะ แล้วคุณจะเจอคุณหมอ คุณหมอแบบมือฉมังเลย มือเจ๋งมากๆเลย <laughs> เป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆสูง เอาเป็นว่าหากท่านใดที่อยากจะทำสวยในเดือนนี้ The Sun เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตาก็ได้นะ ทำตาก็ได้นะ หรือว่าทำส่วนไหนก็ได้ เอาเป็นว่าทำส่วนไหนก็ได้ คุณมีโอกาส แล้วทำแล้วออกมาดี ทำออกมาสวยก็ได้ ลองดู จะทำหรือไม่แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสทำได้เหมือนกันเนาะ สุขภาพผ่านไปนะคะ ก็ ไม่น่าจะข้ามประเด็นไหนไป น่าจะครบทุกประเด็นแล้ว ขอแวะเรื่องของการศึกษานิดนึงก็ได้นะคะ หากท่านใดที่กำลังศึกษาอยู่แล้วว่าจะจบไหม จะได้ จะเสร็จไหม จะทำทีสิทธ์ก็ได้ หรือว่าจะจบในชั้นของเราที่เราเรียนอยู่ในเดือนนี้ อืม มีสิทธิ์ค่ะ นี่ มีสิทธิ์เลย หกไม้เข้ามาเนี่ยคือ คือได้ ได้ประสบความสำเร็จนะอีกขั้นหนึ่ง เอาเป็นว่าเรื่องของการศึกษาการเรียนก็สวยงาม ก็สวยงามเนาะ โดยภาพรวมคุณตูนจ๋าในเดือนนี้โอกาสคุณสวยเหลือเกิน อยากทำอะไรก็ทำเลยเนาะ ตั้งใจนะคะ มุ่งมั่น สิ่งที่คุณทำมันจะดีในอนาคตแน่ๆล่ะ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป ขาดความรู้ตรงไหนก็เพิ่มเติมพัฒนาตัวเอง แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ จะให้เสริมนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำคุณตุลเพิ่มเติมหรือเปล่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ไพ่สวยนะคะในเดือนนี้ ขอพูดไพ่ใบนี้ก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ พี่คนนี้เขายังไม่ตายนะ ในความหมายของไพ่นะคะ พี่คนนี้เขายังไม่ตายแต่มันเหมือนกับว่าเขาฝ่าฟันอะไรมาเยอะ เขาผ่านศึกสงครามมา มาหลายสนามแล้วเหลือเกิน มันมีความ มันมีความเหนื่อย มันมีความท้อก็ได้ จะว่าไปท้อก็ได้นะคะ เหมือนกับไม่มีแรงอะ ไม่มีแรงที่จะสู้ต่อ และเขาก็นึกถึงจินตนาการว่าเขาก็น่าจะอยู่ในจุดที่มันสูงกว่านี้นะ จุดที่มันมีความสุข มีเนี่ยเห็นไหม เสื้อผ้าอะไรเกราะอะไรของเขาก็เป็นของใหม่หมดเลย ก็จะแปลได้ว่าเขาอยากจะไปสู่ตรงจุดนี้ ในเดือนนี้นะคะ คิดไม่ได้แล้วนะ คิดไม่ได้แล้ว คุณต้องทำแล้วเนาะ คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วนะคะ จะนั่งคอพับคออ่อน แบบนี้แล้วจินตนาการอย่างเดียวว่าเราอยากอยากอยากเราต้องการต้องการต้องการแต่ไม่ทำ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน ทุกๆความสำเร็จนะคะ มันต้องมีการแลก มันไม่ได้มีของฟรีในโลกนี้เนาะ มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ต้องแลกมาด้วยความอดทน ไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้มาก่อน เป็นไปไม่ได้ค่ะ เดือนนี้ละ เดือนนี้ทำเนาะ ทำนะคะ อยากจะเริ่มทำอะไรค่อยๆไป ค่อยๆทำ นั่งแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะก็ อืม มันเป็นอีก มันเอ มันเป็นอีกไพ่ใบ จริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนไพ่เดทก็ได้นะ อืม ไพ่ใบนี้นะคะ มันคือการจบ มันคือการจบ มันมี คือ มันคือการ หมดสิ้นอะไรบางอย่างไป ถ้าจะสังเกตดูดีๆ เอ๊ะ จะเห็น อ้อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยจะมีเหมือนกับ นาฬิกาทราย แล้วนาฬิกาทราย จากข้างบนน่ะ ไหลลงมาเนี่ยหมดแล้ว มันคือการจบค่ะ มันคือการจบ มันคือการ เสร็จสิ้นอะไรบางอย่างไป ไม่ได้แปลว่าไม่ดี ต้องบอกก่อนนะคะ ไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่มันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆ อะไรที่ดูแล้วมันเหนี่ยวรั้งเรา อะไรที่มันดึงแข้งดึงขารกรุงรังกับความรู้สึกของเราเนี่ย ก็น่าจะจบแล้วไหม ไม่น่าจะไปให้เวลากับมันแล้วหรือเปล่า เวลานี้มันน่าจะเป็นเวลาของการได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ มันน่าจะเป็นเวลาของความสดใสซาบซ่าน รื่นเริงไหม ไพ่ก็มาเตือนว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ความอึมครึมมันก็น่าจะตัดตัดไปบ้างแล้ว ไม่น่าจะไปให้เวลา ไม่น่าจะเสียเวลากับมันแล้ว หรือเปล่า ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าข้างหลังไพ่ใบนี้นะคะ คือมงกุฎ มงกุฎก็คืออาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้ เรื่องของความสำเร็จที่เรารอคอยก็ได้ ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ไม่เสียเวลาแล้วเนาะ คุณตุลจ๋า ไพ่ใบนี้เป็นซีรีส์ต่อกัน อ่า ในเมื่อว่าเราอะไรที่มันรุงรัง รก เวิร์นเวอร์ทุกอย่างสิ่งเขี่ยมันออกไปค่ะ แล้วก็เปิดตัวเอง เปิดตัวเองออกมาให้อิสรภาพกับตัวเอง มีความสุขนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากๆ ชื่นชมความ ความ ความรู้ความสามารถของเรา แล้วไปต่อค่ะ ไปต่อบินไปเลยค่ะ บินไปเลย คุณมีโอกาสที่จะได้รับอิสรภาพ คุณมีโอกาสแต่อย่างที่บอก คุณจะมานั่งนึกนึกคิดคิดแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องลงมือทำ เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่โอกาสมาหาคุณแล้ว มันขึ้นอยู่กับสองมือของคุณแล้วล่ะ สองขาของคุณว่าคุณจะก้าวขึ้นไหม หรือคุณจะยืนอยู่ตรงจุดเดิมๆแล้วก็ นั่ง เออ ทำไมคนอื่นเขาได้ดีเนาะ ทำไมเรายังไม่ได้สักที เดือนนี้ค่ะ เริ่มค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แค่วันละหนึ่งองศานะคะ หกเดือนผ่านไปคุณก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามแล้ว เพราะฉะนั้นค่อยๆเริ่ม ค่อยๆไป โอกาสมันมาแล้วเนาะ หวังเหลือเกินนะคะ คุณตุลจ๋าว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับคุณตุลบ้างนิดหน่อย เอาไปปรับใช้ เอาไปวางแผน เอาไปพิจารณากันก็ได้เนาะ หากท่านใดนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอความกรุณากดไลค์ กดติดตาม กด เอ่อ กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้า ยิ้มเข้าไว้ค่ะ กว้างเข้าไว้ <laughs> สิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ